สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับเป็งนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกมแต่งตัวนั่นเองค่ะอืมทุกคนอันนี้คือตัวเก่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทุกคนคือจะบอกว่าอันเนี้ยเราเอ่ม ทุกคนคือจะบอกว่าอันเนี้ยเรามีแบบว่ารูปภาพที่เราวาดเองด้วยนะ อันนี้เราวาดเองเลย เดี๋ยวจะพาไปดูรูปภาพนะคะ ทุกคน อ่าทุกคนอยากดูรูปภาพที่เราวาดเองไหมทุกคนจำตัวละครนี้ของเราได้ใช่ไหมคะ อันนี้ทุกคนทุกคนจำดีๆนะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูรูปภาพของเราได้เลยคือจะบอกว่าอันนี้มันวาดไม่ค่อยเหมือนนะคะ ทุกคน อ่าทุกคนจะเป็นที่เราวาดรูปเองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่แบบว่าเราเออวาดรูปอะไรเป็นคุกกี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปที่แบบเราตกแต่งตกแต่งอะไรสักอย่างเองนะคะ ทุกคน อ่าทุกคนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูภาพที่เรา เล่นนะคะใน Roblox นั่นเอง คือเหมือนกันมากเลย อันนี้คือเราพยายามทำให้เหมือนที่สุดแล้วนะ ไปดูกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม เป็นแบบว่าภาพที่เราวาดเอง เดี๋ยวเราจะพาเรามาดู ตัวของเรานั่นเอง อันนี้เหมือนเป๊ะๆเลย จะบอกว่าเหมือนมากๆด้วย อ่า อันนี้ก็เป็นด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นผมนะคะ ประมาณนี้เลย โอเคทุกคน ทุกคนเราชอบแอนิเมชันนี้อยู่นะ อุ้ยทุกคนแต่มันชอบ lag อะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแป๊บนึงค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นภาพที่เราแบบว่า save ไว้ทั้งหมดเลย โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ ทุกคนทุกคนคงจะรู้จักสองคนนี้นะ บางคนอาจจะรู้จักแต่บางคนอาจจะไม่รู้จักค่ะทุกคน ทุกคนอันนี้คือพี่ฝนนั่นเองค่ะทุกคน พี่ฝน ซี เค เค ไอ ดี นะคะทุกคน อันนี้เป็น ซี เค Kid หรือ ซี เค เค ไอ ดี นะคะทุกคน ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเราไปเอาชุดพี่ฝนมาจากไหน เพราะว่าหาที่มันก็ไม่มีชุดนี้ใช่ไหมมันก็ไม่มันก็จะไม่มีชุดนี้ถูกไหมคะ อ่า ชุดนี้เลย แต่ว่าที่จะบอกว่าเราที่เรามีอ่ะเพราะว่าเรามีเทคนิคค่ะทุกคน บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะคะ อืมอันนี้ก็เป็นพี่เอกนั่นเอง พี่เอก V A H A ฮ่าฮ่า อันนี้ก็จะเป็นพี่นิวนะคะทุกคน พี่นิวเอวาเกมนั่นเอง อันนี้ไปติดตามพี่เขาก็ได้นะ อ่าทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทันจิโร่นะคะ ที่เราแต่งตัวเองเนาะ อันนี้ไปก๊อปเพื่อนมาแล้วเราก็ได้เฉยๆ อันนี้จะเป็นที่เราแบบว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราก็เขียนไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะทุกคน อันนี้จะเป็นพวกแบบชุดที่แบบส่วนใหญ่นะคะ เอฟ ซี พี่ลิต้าเขาจะใส่ชุดนี้กัน ตอนนั้นอ่ะเราเห็นเขาใส่ชุดนี้กันอ่ะ มันน่ารักดีค่ะทุกคน เราเลยไปเอามาใส่บ้าง โอเคค่ะทุกคน อันนี้นะคะ มันเป็นเหมือนการ์ตูนอ่ะทุกคน อันนี้มันเป็นมิเลเบลนะคะ เป็นการ์ตูนนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นชุดที่เราสร้างเองนะคะทุกคน ชุดนี้น่ารักค่ะทุกคน มันแบบว่ามันเป็นแบบว่าเด็กน้อยยังไงไม่รู้มันน่ารักดี เอ่อ อันนี้จะเป็นชุดไทยค่ะทุกคน อ่า ทุกคน ชุดไทยนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นชุดที่เราคิดว่ามันน่ากลัวที่สุดแหละ แต่ความจริงจะบอกว่าความจริงมันไม่น่ากลัวเลยอะทุกคน อันนี้เราสร้างที่มันน่ากลัวน่ากลัว แต่ว่าความจริงมันก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคน เป็นซอมบี้ที่ไม่น่ากลัว ต่อไปนี้นะคะ เราจะทำอันนี้นะคะ เราทำเป็นเด็กนั่นเอง เป็นเด็กแบบว่าแบบแบบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบ bubbly animation นะคะ แล้วก็ stylish นั่นเอง ต่อไปนะคะจะเป็นแมวนั่นเองที่เราไปก๊อปปี้พี่แท้มานะคะ พี่แท้สุดหล่อแห่งบ่อน้ำมันนั่นเอง แป๊บนึงทุกคน มันจะชอบเป็นแบบนี้ อ่ะทุกคนนี้ก็จะเป็นของเรานั่นเอง โอเค อันนี้จะเป็นรถนะคะที่เราแบบว่า รถนี่เลยทุกคน แบบนี้เลย ทุกคนคลิปนี้นะคะ โอ๊ยพี่เรามา พี่เรามา แป๊บนึงค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน โอ้ยทุกคน โอเค ทุกคน คือตอนนี้เราจะไม่อยาก คือเราไม่อยากเจอใครทั้งนั้นเลยอะเจอทีไรเขาก็จะมาแย่งซีนเราทุกทีเลยอะคือเราอยากอยู่แบบว่าแบบไม่มี เอฟ ซี บ้างนะคะทุกคน คือพอมี เอฟ ซี เยอะใช่ไหม เราก็จะแบบ มันก็จะไม่เห็นเราแล้วค่ะทุกคน ไม่เห็นหัวเราแล้ว เรา เราเลยขอถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ ทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าบ้านเราตอนนี้น้องเราก็อยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเสียงดัง อันนี้จะเป็น อุ้ยอุ้ยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ทุกคน ใกล้เกิน มันแหลกค่ะทุกคน อันนี้น่ารักไหม เราทำเองเลยเป็นแบบน้องดวงดาวนะคะ อ๋อพี่ โอ้ยทุกคน พี่เราเหมือนผิดยังไงไม่รู้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเขียนแบบนี้เราขี้เกียจไปหาตัวนั้น ทุกคนเพื่อนเรามาแล้ว เราจะได้ถ่ายคลิปไหมวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนเน็ตแหลกยันแหลกอย่างนี้ดิ เวลาเล่นโทรศัพท์เน็ตจะแหลก ไม่รู้เป็นอะไร โอเคค่ะทุกคน ต่อไปจะเป็นชุดนี้นั่นเอง เราขอไม่เปิดแชทแล้วนะ โอเค อันนี้จะเป็นชุดที่แบบว่า แบบมันก็ไม่ได้เซ็กซี่นะทุกคน แต่มันก็แบบ มันก็ดูจะแบบอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย ผมตรงนี้มันดูเหมาะกับอันเนี้ย โอ้ยนี่ก็ไฮไฮไฮอยู่ได้ ขี้เกียจมาเปิดแชทแหละ อืม เราว่านะคะทุกคน ไอแบบนี้เราก็ อ่า ทุกคนต่อไปนะคะ จะเป็นครอบครัว ดาบพิฆาตอสูร เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาจีบแล้วเลย มันมีคนแอดเพื่อนมา
เฮ้ย นี่เออนี่มุกเข้าคนที่สองได้รางวัล
เออช่วงนี้เป็กไม่ค่อย ออกคลิปเลยจะ ชวนไปเล่น
แล้วกูบอกอยากเล่นเกมรถไฟ มันไม่ได้อยู่ใน มันอยากเล่นเกมอื่นที่มัน
ยัง
ไอเกมรถไฟสวายคนอะไรสักอย่าง
อ่ะ
เบลมันจะเล่น
โอเคค่ะทุกคน พี่เราน่ารักมากๆ
ไอเกมรถไฟอ่ะ เออเกมเนี้ยเบลมันอยากเล่น
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาพี่เราก่อนนะ เราจะไปหาพี่เราก่อนค่ะทุกคน ทุกคน อันนี้มีเพื่อนบางคนที่อยากรู้นะ วันนี้เราจะมาเผยความลับนั่นเอง นี่เพื่อนเรา ขอไม่อยู่ใกล้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราจะหาพี่เราอยู่ พี่เราน่าจะ เอ่อ พี่เราไปไหนอะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง เออเราขออยู่ตรงนี้ โอเคค่ะทุกคน โอ้ย โอเค ไม่ฉันไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว โอเคค่ะทุกคน ขอพิมพ์อย่างนี้นะ โอ้ย ไม่รู้จะตอบใครก่อน โอเคค่ะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเรานะคะ อุ้ย โอเค อันนี้เป็น เนซุโกะ ไอตัวเมื่อกี้คือชิโนบุนะคะ เนซุโกะของเรามาแล้ว น่ารักไหมน่ารักไหม อันนี้เป็นตัวที่เราหาย <laughs> โอเค อุ๊ย ไม่ใช่ ทันจิโร่นะคะของเรา ทันจิโร่เราจะเป็นตัวแบบยาวๆ วันนี้นะคะ เราจะมาบอกความลับอีกอย่างหนึ่งที่จะบอก ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าพรมวิเศษที่บางคนเขาหาไปหาจากไหน เลื่อนเลย อ่ะ เลื่อนไปเรื่อยๆเลย จนถึงเขาว่าเกียร์ อ่ะ เกียร์ใช่ไหม อ่ะ ทุกคน พอมาถึงเขาว่าเกียร์เนี่ย มันก็จะมีแบบนี้ เลื่อนไปข้างล่างเลย อ่า ก็เลื่อนจนกว่าจะเจอ หรือไม่นะคะ เว้ย มันไม่เจอค่ะทุกคน ก็พิมพ์ไปเลยว่า M A G I C แล้วก็ C A R P E T Magic Carpet นะคะ พอกดเข้าไป แบบนี้ มันก็จะมีให้เลือกนั่นเอง เลือกที่มันเป็น เจ็ดร้อย นะคะ เพราะเราเคยได้ เจ็ดร้อย อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน พอได้แล้วก็แบบนี้เลย กดเข้าไปเลย เราก็จะสามารถบินอย่างนี้ได้เลย ทุกคน